สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับผักและผลไม้ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูแอนนะคะ มีคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ๊ะ
A P P L E apple.
แอปเปิ้ล
B A N A N A banana.
กล้วย
M A N G O mango.
มะม่วง
O R A N G E orange.
ส้ม
P I N E A P P L E pineapple.
สับปะรด
เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ วิดีโอที่คุณครูแอนให้เด็กๆชมสนุกไหมคะ อ่า และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยนะคะ วันนี้เด็กๆดูนะ ว่าคุณครูแอนนะคะ จะเอาผลไม้อะไรมาให้เด็กๆดูบ้างนะ อ่า เรามาดูผลไม้อันแรกเลยนะคะ อ่า ผลไม้อันที่หนึ่งนะคะ อ่า นักเรียนดูรูปนะคะ รูปอะไรคะ ส้มค่ะ เก่งมากค่ะ ส้มนะคะ ส้มนักเรียนดูรูปลักษณะของส้มนะคะ ส้มมีลักษณะเป็นอย่างไร รูปร่างเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า เก่งมากนะคะ ส้มมีรูปร่างลักษณะคล้ายทรงกลมๆนะคะ เป็นผลกลมๆ ลูกกลมๆนะคะ มีสีลักษณะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวปนเข้ามาอยู่ อยู่ที่เปลือกของส้มนะคะ อ่า ผลไม้ชนิดที่สอง นักเรียนดูนะคะ คุณครูแอนเอาอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ ปิ้ง อะไรคะ เงาะ นักเรียนรู้จักเงาะไหมคะ อ่า เงาะก็จะมีผลนะคะ เป็นลูกลักษณะกลมๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีขนนะคะ มีขนที่ออกมาบริเวณรอบๆผลของเงาะด้วยนะคะ อ่า เงาะก็จะมีรูปทรงกลมสีแดงๆนะคะ แล้วก็จะมีขน มีกิ่ง มีใบนะคะ มีส่วนเป็นส่วนประกอบของเงาะนะคะ อ่า ผลต่อไปนักเรียนดูนะคะ รูปอะไรนะ มะม่วง เก่งมากเลยนะคะ อ่า มะม่วง นักเรียนเห็นผลมะม่วงไหมคะ มะม่วงก็มีเป็นวงรีนะคะ เป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับวงรีนะคะ อ่า แล้วมะม่วงก็จะมีสีอะไรบ้างคะ สีเขียว สีเหลือง ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ อ่า ภาพต่อไป ผลต่อไปดูนะคะ เป็นรูปอะไร ปิ้ง อะไรคะ กล้วย ใครเคยทานกล้วยบ้างคะ อ่า กล้วยมีวิตามิน มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ ผลของกล้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะวงรียาวๆนะคะ ถ้ากล้วยสุกแล้วก็จะมีสีเหลือง แต่ถ้ากล้วยสีเขียวยังเป็นกล้วยที่ดิบอยู่ เรายังทานไม่ได้นะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายแล้วนะ คุณครูแอนจะเอาผลไม้อะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ อ่า สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ จะมีผลสีแดงนะคะ เป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับวงรีเล็กๆนะคะ ในของในผลของสตรอเบอรี่ก็จะเป็นพวง ลักษณะเป็นพวงนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สตรอเบอรี่จะมีลักษณะเป็นพวง ผลสีแดง อ่า เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผลไม้ไปบ้างแล้วนะ บางชนิดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูเรื่องสีของผลไม้นะคะ ว่าผลไม้ที่เด็กๆชอบรับประทาน มีสีอะไรกันบ้าง แล้วสีนั้นนะคะ เด็กๆเรียกว่าอะไรนะ อ่า เด็กๆดูผลไม้ผลชนิดแรกเลยนะคะ ที่คุณครูแอนจะเอามาให้เด็กๆดูนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ รูปอะไรคะ รูปส้ม เก่งมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ O R A N G E orange แปลว่าส้ม อีกครั้งหนึ่งนะคะ O R A N G E orange แปลว่า ส้ม อ่า เก่งมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างนะคะ คุณครูแอนจะเอามาให้เด็กๆดูนะคะ ว่าเป็นภาพผลไม้อะไรนะที่เด็กๆเคยกินที่โรงเรียนแล้วชอบทานมากๆเลย อ่า ปิ้ง อะไรคะ กล้วย เก่งมากเลยนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยมีสีอะไรคะ กล้วยสุกมีสีเหลือง กล้วยดิบมีสีเขียว อ่า เด็กๆเก่งมากเลยนะคะลูก อ่า เดี๋ยวเด็กๆมาออกเสียงตามคุณครูนะคะ B A N A N A อ่านว่า banana อีกครั้งหนึ่งค่ะ banana banana แปลว่า กล้วย อ่า เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อ่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่า สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูแอนก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆดูนะ การบ้านคุณครูแอนให้เด็กๆทำอะไรนะ อ่า ให้เด็กๆวาดภาพระบายสี ผลไม้ที่นักเรียนชื่นชอบในการรับประทานนะคะ แล้วเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มคุณครูประจำชั้นนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องเกี่ยวกับผักผลไม้ รูปร่างลักษณะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูแอนนะคะ มีเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายนะคะ